ในแผ่นดิน
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี่เป็นมนุษย์นะ มนุษย์กับมนุษย์ คุยกันรู้เรื่อง นะจ๊ะ เป็นมนุษย์ ที่ เมื่อ20อสงไขยแสนมหากัปนั้น ท่านตั้งความปรารถนาในท้องทะเล เมื่อเรืออับปางบนบ่าแบกบรรดา ที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และหลังจากนั้นท่านก็ได้พัฒนาตัวเอง โดยการสร้างบารมี30 ทัศ อย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งบารมีเต็มเปี่ยม นับภพนับชาติกันไปถ้วนแต่รวมไอ้นับไปถ้วนได้20 อสงไขยแสนมหากัป ตั้งแต่นึกในใจตั้งความปรารถนาได้รับพุทธพยากรณ์เป็นต้นนะจ๊ะ และจึงได้มาบังเกิดขึ้น เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อท่านได้บรรลุธรรมแล้วตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณสัมโพธิญาณแล้ว ท่านก็ นำสิ่งที่ท่านได้ฝึกฝนตนเองพัฒนาตนเองจนกระทั่ง ได้บรรลุธรรมหลุดพ้น จากกิเลสอาสวะ นำความรู้นี้มาถ่ายทอด ให้กับผู้มีบุญต่างๆในสมัยนั้น เป็นครูทั้งมนุษย์และเทวดา ก็มีผู้ปฏิบัติตามคำสอนของท่านและได้บรรลุธรรมตามท่านมีอยู่เยอะแยะเลย นี่นะจ๊ะ เพราะในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่จึงประกอบไปด้วยเหตุและผล สามารถปฏิบัติตามได้เป็นพระบรมศาสดาพระองค์เดียวเท่านั้น ที่สอนให้พัฒนาตัวเอง จนกระทั่งพึ่งพาตัวเองได้ เป็นอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเองไม่ต้องพึ่งพา เทพเจ้าทั้งหลาย เป็นอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเองเหมือนดวงตะวันดวงอาทิตย์ ที่สว่างด้วยตัวเองมีพลังด้วยตัวเองเป็นอยู่ได้ตัวเอง เคลื่อนไหวเคลื่อนอะไรต่างๆก็ ด้วยตัวของตัวเอง นี่คือวัตถุประสงค์ ให้พึ่งตัวเองได้เป็นตัวของตัวเองเป็นอิสระ จาก กิเลสอาสวะ สิ่งไม่ดีทั้งหลายความทุกข์ทรมานของชีวิตนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราพึงรักษาตรงนี้เอาไว้ให้ดี คำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตกทอดมาถึงพวกเรานี้ ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษกว่าจะ คัดเลือก คำสอน ของครูคนใดนี่ท่านก็ ศึกษาเรียนรู้หลายๆความเชื่อ ในสุดก็สรุปเอา คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละ เอามาสำหรับหล่อหลอม ชีวิตจิตใจของลูกหลานของท่านเรื่อยมาบนผืนแผ่นดินไทยนี้เป็นเวลาพันปีทีเดียว ดังนั้นเราก็ต้องรักษาสืบทอดกันให้ดีนะจ๊ะ เราได้ เรียนศึกษาพุทธวัตรมาถึง ศิลปศาสตร์ 18 ประการ เราได้ยินบ่อยๆว่าศิลปศาสตร์ 18 ประการนั้นมันคืออะไร ตอนนี้ก็มาลงรายละเอียดนิดหนึ่ง นะจ๊ะ ซึ่งได้ลงรายละเอียดมาหลายขั้นตอนแล้ว ลงได้ ศึกษาเรียนรู้ศิลปศาสตร์ 18 ประการหรือ ปริญญา 18 สาขาเนี่ย เมื่อตอนอายุ 8 ขวบ โดยใช้เวลาเพียง 7 วัน ม้วนเดียวจบเลย 18 ประการ เพราะเป็นวิชา ที่เรียนจนคุ้นเคยมา ข้ามภพข้ามชาติมาหลายภพหลายชาติแล้ว สิ่งใดที่ศึกษาเรียนรู้บ่อยๆมันก็ง่าย เรียนรู้จากครูที่เก่งที่สุดในแผ่นดินนั้น โดยใช้เวลาเรียน 7 วันเท่านั้นเมื่ออายุได้ 8 ขวบ นี่ก็ถือเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ทีเดียวนะจ๊ะศิลปศาสตร์ 18 สาขามีดังต่อไปนี้จะทวนผ่านไปเลยนะจ๊ะ คือ 1 สูติศาสตร์วิชาความรู้ทั่วไป เป็นความรู้รอบตัวเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองปัจจุบัน รวมไปถึงธรรมชาติวิทยาที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน เป็นการฝึกให้เป็นนักสังเกตจากเหตุการณ์และธรรมชาติรอบตัว รวมไปถึงวิชาฟังเสียงสัตว์มีเสียงนกเป็นต้น วิชาที่สองสัมมติศาสตร์คือวิชาความรู้กฎธรรมเนียมมารยาททางสังคม เพราะสังคมของมนุษย์เนี่ยมีหลากหลาย ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีทำอย่างไรถึงจะเข้าให้ได้ แม้หลากวัฒนธรรม นี่นะจ๊ะ เรียนรู้กฎธรรมเนียมมารยาทสังคมวัฒนธรรมประเพณีที่ปฏิบัติ ตาม วาระต่างๆด้วย ตามผู้คนต่างๆด้วย รวมไปถึง การรู้จักผืนดินผืนป่าภูเขาต้นไม้ประเภทต่างๆปัจจุบันก็จัดเข้าคณะสังคมศาสตร์ และคณะวรรณศาสตร์ สาขาที่3คือสังขยาศาสตร์เป็นวิชาการคำนวณนี่อาจารย์เป็นนักคณิตศาสตร์ บวกลบคูณหารจะได้เข้าใจหลักการทำมาค้าขาย เข้าใจระบบการเงินการคลัง ปัจจุบันก็หมายเอาคณะเศรษฐศาสตร์และพาณิชยศาสตร์ ประการที่4คือโยคะยันตศาสตร์เป็นศาสตร์วิชาการ ช่างยนต์ วิชางานช่างฝีมือต่างๆรวมไปถึงการก่อสร้างทุกชนิด นี่นะจ๊ะทั้งการออกแบบสิ่งที่ก่อสร้างต่างๆเดี๋ยวนี้อาจจะเข้าอยู่ใน พัฒนา ฝีมือแรงงานด้วยนี่นะจ๊ะ เข้าข่ายคณะวิศวกรรมศาสตร์และ สถาปัตยกรรมศาสตร์เป็นต้น ข้ออาสาขาที่5คือนิติศาสตร์คือวิชากฎหมาย รวมทั้งด้านรัฐศาสตร์การปกครองไว้ใช้ในการบริหารประเทศชาติบ้านเมือง ปัจจุบันก็เรียกว่าคณะนิติศาสตร์หรือคณะรัฐศาสตร์ สาขาที่6วิเศษิกาศาสตร์ความรู้ในหลักการที่จะทำให้เกิดมงคล ซึ่งเป็นหลักปรัชญาทางศาสนาเป็นกุศโลบายให้ผู้ที่อยู่อาศัยในสถานที่ต่างๆ ได้รับความสุขกายสุขใจ คือหาสถานที่ที่เป็นปฏิรูปประเทศ สาขาที่7คือคันธปศาสตร์คือวิชาร้องรำทำเพลงขับร้องนาฏศิลป์ ปัจจุบันก็จัดเข้าคณะศิลปศาสตร์และก็ นิเทศศาสตร์ นี่นะจ๊ะ สาขาที่8คณิกาศาสตร์วิชาการรักษาสุขภาพและบริหารร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ เพราะร่างกายที่แข็งแรงจะเป็นที่รองรับของทุกสิ่ง ที่เราจะศึกษาเรียนรู้ ปัจจุบันจะเข้าในคณะครุศาสตร์เอกพระศึกษา สรีรศาสตร์และสาธารณสุขศาสตร์ สาขาที่9ธนุเพทาศาสตร์วิชายิงธนู เป็นวิชาของผู้ที่จะมาเป็นนักรบเอาไปป้องกันตนเองและต่อสู้กับข้าศึกศัตรูที่เป็นภัยบ้าน ปัจจุบันจัดเข้าอยู่ใน รัฐประศาสนศาสตร์สายตำรวจทหารอย่างนี้เป็นต้น นี่นะจ๊ะ ซึ่งเราก็ลงรายละเอียดกันไปเรียบร้อยแล้ว สาขาที่10ปุราณศาสตร์คือวิชา โบราณคดีประวัติศาสตร์ และอารยธรรมของนานาประเทศทั่วโลก ปัจจุบันจัดเข้าในประวัติศาสตร์หรือศิลปศาสตร์เอกโบราณคดี โบราณคดี เรียนเรื่องเก่าเล่าเรื่องอดีต ศึกษาเรียนรู้ ข้อดีและก็ข้อใดในอดีตเพื่อจะนำมาปรับปรุงพัฒนาในปัจจุบันนี้ สาขาที่11 11คือติกิจฉาศาสตร์ วิชาการแพทย์การปฐมพยาบาลการผ่าตัดการรักษาคนป่วยเป็นต้น ส่วนวิธีการดูแลคนป่วยคือทุกคนนั้นต้องป่วย ก็ต้องรู้จักวิธีดูแล มีอยู่หลายแขนงมาก อยู่ที่ว่าใครจะสามารถเรียนรู้ได้มากหรืออยากจะแตกฉานในแขนงใด ก็ต้องศึกษาในรายละเอียดอีกทีหนึ่ง อย่างในสมัยพุทธกาลก็มีหมอชีวกะซึ่งเป็นประดุจหมอเทวดาทำหน้าที่อุปถากดูแลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความสามารถในการรักษาโรค ได้ทุกชนิดเลย เพราะแตกฉานในวิชานี้แหละ ติกิจฉาศาสตร์ ปัจจุบันก็จัดเข้าในคณะแพทยศาสตร์ พยาบาลศาสตร์ เห็นไหมจ๊ะ นี่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียนตอน8 ขวบ ตอนนั้นยังไม่ได้ตรัสรู้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ถ้าเป็นชาวบ้านก็เรียกว่าเด็กชาย นี่นะจ๊ะเพราะ8 ขวบเท่านั้นเอง สาขาที่2อิติหาศาสตร์ เป็นศาสตร์ประดิษฐ์ตำนานหรือวรรณคดี ของท้องถิ่นต่างๆเป็นเรื่องเล่าเป็นนิทาน รวมไปถึงวัฒนธรรมของแต่ละภูมิภาคจัดเข้าในคณะ ศิลปศาสตร์เอกวรรณคดี ซึ่งได้ตั้งคำถามเอาไว้ ในวันวานที่ผ่านมาเมื่อกี่วันเนี่ย ใครเคยเรียนเกี่ยวกับเรื่องพระอภัยมณีบ้าง แล้วก็ยกมือกัน แล้วครูไม่ใหญ่ก็ถามว่าพระอภัยมณีทั้งเรื่องเป่าปีกี่ครั้ง ยังไม่ได้คำตอบมาจนกระทั่งบัดนี้เลย แต่ว่าตอบมั่วๆว่าหลายครั้ง แต่ว่าจริงๆแล้วไปอ่านตั้งแต่หน้าแรกเรื่อยเลย เราจะเห็นตัวเลข นี่นะจ๊ะซึ่งสามารถใช้สังขยาศาสตร์นับได้ นี่จ้ะอันนี้ชัดใช่ชัดชัวร์เลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ เป่าปีกี่ครั้งไปใช้สังขยาศาสตร์นับเอาห้ามมั่วว่าหลายครั้ง <laughs> วันนี้เราก็มาถึงสาขาที่13จะอ่านผ่านไปเลยนะจ๊ะ เพราะว่ายังมีวิชาที่เคยมีในอดีตแต่ปัจจุบัน สูญหายไป น่าเสียดายนะ วันนี้สาขาที่3คือโชติศาสตร์หรือดาราศาสตร์ เรียนดาราศาสตร์เลยคือเรียนดวงดาวบนท้องฟ้า ที่ก็ส่งกระแสกันเอามาผสมสีกันเอามาผสม กระแสกันเหมือนสีต่างๆ เอามาผสมกัน แล้วมีอิทธิพล ต่อคนสัตว์สิ่งของอย่างไร กับ โลกใบนี้อย่างไรมีผลดีผลร้ายต่อบ้านเมืองคนสัตว์สิ่งของ นี่นะจ๊ะ ปัจจุบันนอกจากเข้าคณะดาราศาสตร์แล้วยังจัดเข้าในคณะโหราศาสตร์ อ้าวหนักเข้าไปอีก คือมองไกลๆแล้วสมัยนั้นยังไม่มีกล้องส่องดูดาวนะก็ใช้ดวงตานี่ดู ดูได้ ดูแล้วยังมาคำนวณว่า ใช้สังขยาศาสตร์เนี่ยนะจ๊ะโดยสมมติดาวดวงนี้ เลขนี้ ดาวอาทิตย์หมายเลข1จันทร์2อังคาร3พุธ4อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ ไล่เลยไปเลย10ตัว แล้วก็เอามาบวกลบคูณหารกัน เหมือนผสมสีอ่ะแม่สีทั้งหลายมาผสมกันออกมาเป็นนู่นเป็นนี่อะไรต่างๆผสมกระแสต่อ คนสัตว์สิ่งของอย่างไรสิ่งแวดล้อมอย่างไร สาขาที่14นี่พระองค์เรียนตอนอายุ8 ขวบนะ มายาศาสตร์ มายาศาสตร์นี่ไม่ใช่เล่นกลนะ แต่เป็นศาสตร์เกี่ยวกับตำราพิชัยสงคราม วิชาการรบของพวกทหาร ซึ่ง อยู่ในหลักสูตรของสายทหารหรือหลักสูตรป้องกันราชอาณาจักร นี่ไม่ธรรมดานะ คือถ้าเรียนอันนี้แล้วก็สามารถป้องกันราชอาณาจักรได้ ตำราพิชัยสงคราม วิชาการรบของพวกทหาร ทหารก็มีเอาไว้สำหรับปกป้อง บ้านเมือง นะจ๊ะ ของภายบ้านเมือง เท่านั้นน่ะ มันงั้นก็จะเปรียบเทียบกับรั้วได้ยังไง รั้วแปลว่าอยู่ข้างนอกขอบนอกนะ จะป้องกันตามแนวชายแดน โดยรอบเลย ไม่ถ้าเข้ามาก็ มันคงจะเรียกอีกแบบนึงนะคงไม่ได้เรียกรั้วของชาติอย่างเดียว รั้วของชาติและอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยแต่ก็ไม่เห็นเขาบอกเห็นบอกรั้ว รั้วก็แสดงเอาบ้านเป็นหลักแล้วก็เอาขอบเขตสุดถึงที่ดินของบ้านเป็นหลักถึงจะเรียกว่ารั้ว ความหมายอย่างนั้นนะ เพราะนั้นทหารจะต้องอยู่ตามชายแดนป้องกันผองภัย นี่ ที่จะมาจากที่อื่นที่ไม่ใช่แดนของตน ป้องกันภัยพาล คือภัยคนพาลที่จะมาลุกแรงบนผืนแผ่นดิน ก็ จะได้ทหารเนี่ย ทำหน้าที่ปกป้องผองภัยนะจ๊ะ แต่ส่วนถ้าภายในนี่เขาจะใช้ตำรวจกัน หรือพลเรือนอาสาหรือปกครองตัวเองได้ ป้องกันราชอาณาจักรของตัวได้ เขาเรียกกายนครเนี่ย ปกป้องเนี่ยไม่ให้ไปยุ่งกับกายนครของคนอื่นเขามันจะไปยุ่งกับแคว้นอื่นเขา กายนคร นครแห่งกายนี่ชาวานาคือกว้างศอกอย่างนี้นะจ๊ะ15สาขาที่15ฉัน ไม่ได้แปลว่าการรับประทาน นะของพระฉันทสาศาสตร์หมายถึงศาสตร์และโดยการประพันธ์ เจ้าชายสิทธัตถะเก่งมาตั้งแต่8 ขวบในเรื่องการประพันธ์แต่งโคลงฉันกาบกร จัดเข้าในคณะอักษรศาสตร์หรือมนุษยศาสตร์เอกวรรณกรรม นี่เห็นไหมจ๊ะนี่ไม่ธรรมดาหรอก ฉันทสาศาสตร์แค่ชื่อนี้แล้วก็ เป็นไงจำได้ไหม แต่ของท่านจำมาตอน8 ขวบ หัวข้อวิชานี้ชื่อ อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ขยายความอะไรต่างๆนะจ๊ะ16สาขาที่16เกตุศาสตร์วิชาการพูด หรือการทูต การแสดงรวมไปถึงการเขียนบทความหรือคัมภีร์ต่างๆอยู่คณะศิลปศาสตร์สาขาการทูต การพูดนี่สำคัญนะ คนเราที่ขัดแย้งกันทะเลาะกันง่ายที่สุดเลยนะ คือการพูด การพูดเนี่ยมันจะเริ่มต้นมาจาก ตรงนี้ที่เห็นได้ด้วยตานะจ๊ะ การพูด ถ้าพูด แบบการทูตไม่เป็นนี่ อันตรายทีเดียวนะจ๊ะอันตรายจะเกิดขึ้น แต่ก็ต้องเลือกทูตถ้าพูดแบบยมทูตลุยกันอีกแล้ว ถ้าพูดแบบเทวทูตหรือธรรมทูตไม่มีปัญหานี่นะจ๊ะ สาขาที่17มันตาศาสตร์ นี่อันนี้แปลกวิชามนต์ นี่มาอีกแล้วสายเวท อวิยธร การใช้เวทมนต์ต่างๆเพื่อใช้ในการปกป้องคุ้มครองตนเอง นี่นะจ๊ะรวมไปถึงช่วยเหลือคนอื่นให้ประสบความสวัสดีมีชัย ไม่มีสอนในมหาลัย อันนี้เรียนกับ เกจิอาจารย์โดยตรง ซึ่งตอนนั้นท่านเรียนกับอาจารย์วิศวามิตร นี่นะจ๊ะ นี่คือวิชาที่ปัจจุบันสูญหายไปแล้ว บางวิชานะแต่ที่เหลือก็มีบ้าง ที่ยังพอทำกันได้18คือศรัทธาศาสตร์ สอเสือแมงกาทอทหารสองตัวสระอา ศรัทธาศาสตร์ หมายถึงวิชาไวยากรณ์ เป็นวิชาของพวกนักเขียนหรือนักประพันธ์นั่นเองเน้นการพูดและเขียนให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ จัดเข้าในคณะอักษรศาสตร์ศิลปศาสตร์ นี่เลยจ้ะ ทั้งหมดที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นคือ ศิลปศาสตร์18ประการ เจ้าชายสิทธัตถะเรียนเมื่ออายุ8ขวบ ใช้เวลาเพียง7วัน เพราะบารมีของพระองค์เต็มเปี่ยมและเรียนซ้ำๆงี้มาหลายภพหลายชาติแล้ว และได้ครูดีอีก ทั้งบารมีของตนเอง ส่วนตัวและได้ครูดีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย7วันเท่านั้นนะจ๊ะเรียนจบแล้วจนกระทั่งถามครูบาอาจารย์ว่า มีอีกไหม ที่จะถ่ายทอดอีกความรู้นี่ คุณครูวิศวามิตรบรมครูบอกไม่มี เราก็มีความรู้แค่นี้ ถ่ายทอดหมดเรียบร้อยแล้ว ถ่ายทอดให้เจ้าชายหมดแล้ว ท่านก็ไปว่าอะไรก็ถือว่าจบกันแล้วก็แล้วกันไป เพราะเราเลขที่เราควรจะจำคือ8 7 8ขวบ เรียนนะ8 18 7 8ขวบเรียนศิลปศาสตร์18ประการใช้เวลา7วัน8 18 7นี่นะจ๊ะที่พึงจำเอาไว้ให้ดีทีเดียว โอ้ไม่ทันอีกแล้วเนี่ย วันนี้ว่าจะ พูดถึง มนต์หรือวิชาที่เคยมีในอดีตแต่ปัจจุบันไม่เคยได้พบเจอแล้ว ตั้งแต่วิชาดีดพิณบังคับช้าง หัสดีกัน เรียกชื่อว่าหัสดีกัน เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี บังคับกันคนละแบบ วิชาเคาะกะโหลกศีรษะ ร่ายมนต์ทำให้คนตายฟื้นมนต์สังเกตรอยเท้าคนวิชาทำนายเสียงพูดของมนุษย์ วิชาทำให้ตัวเบาและเหาะได้ มนต์เรียกฝนรัตนชาติวิชาดีดกรวด มนต์ป้องกันตัวที่ศาสตราวุธทำร้ายไม่ได้แล้วก็มนต์ปลูกมะม่วง เดี๋ยวเราค่อยๆทยอยเล่ากันไปนะจ๊ะ
Sadhu, sadhu, sadhu.